เปรี้ยวเข้าสู่เรือนจำฝากขังผลัดแรกไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้เท่ากับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเปรี้ยวนอนในเรือนจำขอนแก่น
นอนในคุกเนี่ยแหละ
นอนในคุกคืนแรกของเขาในชีวิตพร้อมกับเพื่อนอีก3คนคือเอิญกับแจ้
อือฮึ ใช่ค่ะ
แยกกันนอนนะฮะไม่ให้มานอนคุยกันจุกจิกจุกจิกไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
ทางเรือนจำขอนแก่นบอกแล้วว่าที่มีแต่งหน้าปะแป้งทาหน้าเอาหมอนตุ๊กตาน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง เข้าได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่มีทางเลยนะฮะจะไม่เหมือนกับตม.ที่ทางนู้นเด็ดขาดเพราะตอนนั้นยังไม่เข้าสู่กระบวนการจองจำแต่นี่คือการจองจำอย่างเป็นทางการ
เชียงรายไม่ได้ ใช่ ค่ะ
มีบรรยากาศรายงานมาให้ทราบว่าเปรี้ยวเครียดเครียดถึงขั้นร้องไห้ร้องไห้แล้ววันนี้อาจจะเกิดกรณีทำร้ายตัวเองได้
ค่ะ
ถึงขั้นวันนี้นะฮะเปิดเช้ามาเนี่ยอาจจะต้องประสานนักจิตวิทยามาช่วยกันบรรเทาจิตหน่อยเพราะว่าหากทำร้ายตัวเองเดี๋ยวเรื่องจะงานจะเข้าทาง ส่วนทางที่เรือนจำ
เจ้าหน้าที่นั่นแหละ
เจ้าหน้าที่จะเดือดร้อนนะฮะไม่ได้มาดูแลอะไรเป็นพิเศษแต่ก็ดูแลเหมือนกับนักโทษผู้หญิง
ค่ะ คนอื่นๆ
คนอื่นๆทั่วๆไป
เรือนจำขอนแก่นแยกขัง3ผู้ต้องหาคดีฆ่าหั่นศพน้องแอ๋มขณะที่เปรี้ยวเครียดนอนร้องไห้ทั้งคืนราชทัณฑ์ส่งนักจิตวิทยาเข้าพูดคุยวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เก็บตกจากเนชั่นภาคกลางวันค่ะ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2560 ช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ อยู่กับเราสองคน ดิฉันองค์กฎและคุณสัตคุณค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับผู้ต้องหาทั้ง3รายนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในคดีฆ่าน้องแอ๋มเสร็จแล้วนะครับก็นำตัวไปฝากขังผลัดแรก12วันตามรายงานบอกนะครับค่ำคืนแรกที่ตัวของเปรี้ยวนอนคุกเกิดอาการเครียดนอนร้องไห้ทั้งคืนนะครับทำให้วันนี้นักจิตวิทยาจะเข้าไปพูดคุยครับ อธิบดีกรมราชทัณฑ์กอบเกียรติกสิวิวัฒน์พูดถึงการคุมตัวนางสาวปริยานุชนนท์วังชัยหรือว่าเปรี้ยวนางสาวกวิตาราชดาหรือว่าเอิญและนางสาวอภิวรรณสัตยบัณฑิตหรือแจ้ผู้ต้องหาทีมฆ่าน้องแอ๋ม โดยบอกนะครับว่าตามระเบียบของเรือนจำเมื่อมีการรับผู้ต้องขังใหม่เข้ามายังภายในจะต้องตรวจร่างกายทำประวัติผู้ต้องขังใหม่ก่อนนำตัวไปคุมขังยังแดนแรกรับ
และสำหรับผู้ต้องขังทั้ง 3 รายนี้นะคะ เปรี้ยวเอิญแล้วก็แจ้เนี่ยถูกควบคุมตัวไว้ที่แดนหญิงของเรือนจำกลางขอนแก่นสำหรับการดูแลผู้ต้องขังกลุ่มนี้จะเหมือนกับผู้ต้องขังใหม่ทั่วไปค่ะ ทางเรือนจำจำเป็นต้องส่งนักจิตแพทย์เข้าไปพูดคุยกับผู้ต้องขังทั้ง 3 ราย โดยเฉพาะเปรี้ยวเพื่อตรวจดูสภาพจิตใจ และพฤติกรรมทางความคิดว่าปกติดีหรือเปล่า เพราะว่าทางนักสังคมสงเคราะห์ของทางเรือนจำที่มีอยู่เข้าไปพูดคุยนั้น คงจะไม่เพียงพอนะคะ คาดว่าจะมีการประสานขอ นักจิตแพทย์จากโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยเข้าไปช่วยพูดคุยด้วย
ส่วนการดูแลก็เป็นไปตามปกติไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าแดนหญิงของเรือนจำกลางขอนแก่นมีผู้ต้องขังหญิงอยู่ประมาณ500คนการที่ผู้ต้องขังจะเดินไปไหนมาไหนก็คงไม่พ้นสายตาของผู้ต้องขังด้วยกันเองรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของเรือนจำด้วยนะครับส่วนเรื่องของความเครียดนั้นผู้ต้องขังที่เข้ามาใหม่ก็คงเครียดเหมือนกันหมดเหมือนกับคนที่ไม่เคยติดคุกและเพิ่งเข้าไปอยู่ในคุกเพียงครั้งแรกคงต้องใช้เวลาสักระยะในการปรับตัวครับ
ส่วนสิ่งของที่เปรี้ยวนำติดตัวไปด้วยนะคะเป็นหมอนสายรุ้งทางเรือนจำบอกว่าไม่อนุญาตนะคะเพราะว่าต้องใช้ผ้าห่มสำหรับผู้ต้องขังค่ะทุกคนต้องใช้เหมือนกันสีเหมือนกันเพื่อไม่ให้เกิดความแตกต่าง
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เปรี้ยวนอนคุกเป็นวันแรก ตามรายงานบอกว่ามีภาวะเครียดนะครับโดยเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่าเปรี้ยวเนี่ยนอนร้องไห้ทั้งคืนซึ่งวันนี้ครับก็จะส่งนักจิตวิทยาเข้าไปพูดคุยเพื่อให้ปรับตัวและจะมีการแยกขัง3ผู้ต้องหาออกจากกันเพื่อสะดวกต่อการสอบปากคำและเร่งสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องต่อไปครับ
พฤติกรรมของเขาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะรายงานตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าด้วยคดีอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
วัยขนาดนี้แล้วมีพฤติกรรมอย่างเงี้ย จิตแพทย์จะว่ายังไง นะครับจะมีความคิดเห็นยังไงตรงนี้นะครับเพื่อที่เผื่อจะต้องมีการเยียวยาต้องมีการดูแลเขายังไงนะครับวิธีการนะครับ
อืม จิตแพทย์ต้องมาวันนี้เลยไหมคะ
เดี๋ยวยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเดี๋ยวเราจะทำหนังสือเชิญตรงนี้นะครับ
อ๋อ สาเหตุที่ต้องทำหนังสือเชิญจิตแพทย์
คือเรามีนักจิตไงฮะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่เป็นเหมือนนักสังคมสงเคราะห์เป็นนักจิตวิทยาที่เรียนทางด้านจิตวิทยามาแต่การที่จะเข้ามาที่จะมา ตรวจสอบประวัติหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ทางจิต
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็ปรากฏว่าคำให้การของเปรี้ยวกับนายวศินที่ให้การไปก่อนหน้านี้ขัดแย้งกันในเรื่องของจุดที่ซื้ออุปกรณ์ค่ะคือให้การเป็นคนละร้านแต่ทางด้านของพนักงานสอบสวนก็ยืนยันนะคะว่าถึงแม้คำให้การจะไม่ตรงกันแต่สามารถเร่งสรุปสำนวนคดีส่งให้อัยการได้
โดย หลังจากนี้นะครับก็จะไป ทำในเรื่องของการสรุปสำนวนคดีส่งต่อให้กับอัยการต่อไปนะครับโดยข้อหาที่5ผู้ต้องหานั้นโดนนะครับในชั้นพนักงานสอบสวนก็ถูกตั้งข้อหาเดียวกันก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นซ่อนเร้นอำพรางศพการต่อสู้คดีใครจะรับโทษมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับโดยระหว่างนี้จะมีการเรียกบุคคลมาสอบปากคำอีกหลายปากด้วยกันทั้งคนใกล้ชิดของฝ่ายผู้ตายและผู้ต้องหารวมไปถึงผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ อย่างเจ้าของร้านขายอุปกรณ์การช่างหรือว่าร้านสะดวกซื้อครับ อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่มีการพูดถึงอย่างมากก็คือบันทึกนำจับที่ทางด้านของ นายศรีสุวรรณจันยาเนี่ยนะครับไปร้องเรียนอยากจะให้เข้าไปตรวจสอบสักหน่อยเพราะว่าบันทึกนำจับในคดีนี้นะครับมีตำรวจเข้าไปร่วมจับกุมถึง 90 คนด้วยกันนะครับซึ่งนายศรีสุวรรณบอกว่าตั้งข้อสังเกตว่าการเข้าไปดำเนินการจับกุมเปรี้ยวนั้นทำไมใช้ตำรวจถึง 90 คนทั้งที่เปรี้ยวนั้นเดินมามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยตัวเองเนี่ยนะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เข้ายื่นร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ตรวจสอบกรณีที่เจ้าพนักงานตำรวจมีการจดบันทึกการจับกุมโดยระบุสถานที่การจับกุมคือที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนมีรายชื่อนายตำรวจตั้งแต่ระดับสัญญาบัตรจนถึงชั้นประทวนมากกว่า 90 คนร่วมจับกุม โดยตั้งคำถามนะครับว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และการมีชื่อในบันทึกการจับกุมหากไม่ได้ร่วมปฏิบัติจริงถือได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อหวังประโยชน์อื่นใดในตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการหรือไม่
นอกจากนี้นะคะยังจะขอให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอความคิดเห็นไปยังนายกรัฐมนตรีค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบว่าด้วยการจับกุมตัวผู้ต้องหาในคดีอาญาใหม่ให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงด้วยเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อรูปคดีในอนาคตและไม่เป็นภาระต่อกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอีกต่อไปค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญบอกนะครับว่ารายชื่อนายตำรวจตั้งแต่ระดับสัญญาบัตรจนถึงชั้นประทวนกว่า 90 คนล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจับกุมโดยหลักการแล้วคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องลงชื่อในบันทึกการจับกุมทุกนายเพราะต้องไปปรากฏตัวในศาลเพื่อเป็นพยานในการจับกุมครับหลังจากพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเชื่อว่าจะสรุปสำนวนส่งให้อัยการได้ใน 2 เดือนเพราะว่าเป็นคดีฆาตกรรม มูลเหตุก็เกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวซึ่งถือว่าไม่ซับซ้อนนะครับและไม่พบความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติครับ
ส่วนเรื่องก่อนหน้านี้นะคะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.ค่ะชู2นิ้วถ่ายรูปคู่กับเปรี้ยวนะคะล่าสุดค่ะมีคำสั่งออกมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีรายงานมานะคะว่าพลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะเสรณีผู้บังคับการตม.5 เนี่ยส่งสำเนาคำสั่งมายังนายตำรวจระดับสูงของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อแจ้งให้ทราบว่าได้ลงนามนะคะให้พันตำรวจโทฤทธิไกรกะระกล รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายและร้อยตำรวจเอกทวัชศิลป์บุญตันล่ารองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายไปปฏิบัติราชการที่สปก.ตม.5 ก็คือมีการเด้งทันทีค่ะ
โดยเหตุผลจากคำสั่งนี้นะครับก็เกิดจากสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับมีการนำภาพของเจ้าหน้าที่ ที่ไปถ่ายภาพร่วมกันกับผู้ต้องหาในลักษณะที่ไม่เหมาะสมก็คือภาพนี้แหละนะครับในลักษณะที่หัวเราะร่าเลยขณะที่ตัวผู้ต้องหาก็โอ้โหทา
มาร์กหน้านะมาร์กหน้าทาครีมได้
เนี่ยนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าเป็นการปฏิบัติงานแบบ2มาตรฐานหรือเปล่าคือตั้งคำถามกลับไปถึงทางตำรวจด้วยซ้ำนะครับว่าผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์แบบนี้ทำไมมีภาพในลักษณะแบบนี้หลุดออกมานี่นะครับก็ทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย